สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คำถามหนึ่งที่พยายามได้รับเสมอๆเวลาที่เราทำคลิปเรื่องระบบน้ำหรือหัวมินิสปริงเกอร์ก็คือการรดน้ำด้วยหัวมินิสปริงเกอร์เนี่ยต้องใช้น้ำ มากน้อยเท่าไหร่ รดน้ำอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เราไปฟังแนวคิดของน้องเพชรโสธรในเรื่องของการรดน้ำดูรัศมีวงน้ำที่หัวสปริงเกอร์ทำให้กับต้นทุเรียนโดยวิธีการเนี่ยน้องเพชรโสธรเขาก็จะลงลึกในรายละเอียดหน่อยนึง ปกติเราอาจจะไม่ได้คิดถึงว่าเออเราเราให้น้ำเนี่ยจะต้องมีวงน้ำเท่าไหร่มีรัศมียังไงปริมาณน้ำในทรงพุ่มนอกทรงพุ่มขอบเขตรากเป็นยังไงพอเราเอาปรับมาเปลี่ยนใช้หัวมินิสปริงเกอร์เนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้มากขึ้นในงานวิชาการก็เคยมีการ ทำวิจัยกันแหละว่าต้นทุเรียนในเวลารดน้ำความต้องการน้ำของต้นทุเรียนในการรดน้ำแต่ละครั้งเนี่ยเท่าไหร่ ก็ประมาณสามร้อยลิตรต่อต้นที่ก็เคยทำข้อมูลกันออกมานะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีรายละเอียดว่าสามร้อยลิตรต่อต้นเนี่ยลดทีขนาดไหนลดวงรอบอย่างไร พอเราไม่ใช้หัวมินิสปริงเกอร์เนี่ยเราก็จะยึดจากหลักตรงนี้แหละครับ หรือในอนาคตถ้าเกิดเราจะมีการคำนวณเนี่ยเราก็ต้องยึดหลักความต้องการน้ำของพืชแต่ในภาวะปัจจุบันเนี่ยอย่างสวนน้องเพชรโสธรเนี่ยเขาก็จะใช้ความรู้สึกของเขาว่าต้นทุเรียนเนี่ย สภาพต้นไปไหวไหม ในการรดน้ำของเขาแต่ละครั้งอย่างในคลิปนี้นะครับเขาจะบอกเลยหัวมินิสปริงเกอร์เนี่ยถ้าเกิดให้น้ำต่ำกว่าสี่สิบนาทีเนี่ยต้นไปไม่รอดแล้ว ข้อได้เปรียบของมินิสปริงเกอร์คือว่ามันให้น้ำในปริมาณน้อยแล้วก็เป็นฝอยละเอียดมากกว่าทำให้ละอองน้ำเนี่ยไปสร้างความชุ่มชื้นภายในทรงพุ่มของทุเรียน ผลลัพธ์ที่ตามมาคือว่าต้นทุเรียนก็เติบโตดี ลดอาการ sunburn ในคลิปนี้นะครับเราก็จะพาไปดูอีกประเด็นหนึ่งก็คือแล้วการให้ผลผลิตล่ะเป็นยังไงบ้างน้องเพชรโสธรก็จะชี้ให้ดูว่า ต้นของเขาเนี่ยออกดอกเป็นยังไง ปีนี้นะครับของน้องเพชรโสธรเนี่ยเขาทำดอกแค่สองรุ่น อันนี้นี่เป็นเทคนิคที่ ชาวสวนจะต้องรู้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วในเรื่องการบริหารจัดการตัดแต่งดอก การไว้ดอกให้เหลือกี่รุ่นกี่รุ่นเนี่ยเพราะมันง่ายในการจัดการพอเราโยงมาในเรื่องของระบบน้ำแบบหัวมินิสปริงเกอร์เนี่ย น้องเพชรโสธรก็บอกว่าพอทุเรียนมันเหลือเพียงแค่สองรุ่นเนี่ยเขาไม่ต้องกังวลเลยว่าความต้องการน้ำของรุ่นที่แตกต่างกันอย่างเช่นรุ่นดอกบานกับรุ่นเหยียดยืนหนูต้องการน้ำคนละอย่างเนี่ยพอมันมีดอกน้อยรุ่นเนี่ยเขาสามารถจะเซตเวลาการให้น้ำเข้ากันไปได้จนกระทั่งถึงเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอกบานก็ลดปริมาณการให้น้ำลงเพราะฉะนั้นพื้นฐานของเกษตรกรในเรื่องของความเข้าใจความต้องการน้ำในระยะต่างๆเป็นสิ่งจำเป็นมากๆก่อนที่ท่านจะมาปรับใช้หัวมินิสปริงเกอร์ นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันว่าน้องเพชรโสธรเขาจะคุยในเรื่องของการใช้หัวมินิสปริงเกอร์อย่างไรการให้น้ำทำอย่างไรนะครับ โอ้ต้นนี้ดอกเยอะนะน้อย
อืมพอมีเหมือนกัน
ตอนช่วงที่มันออกดอกนี่เวลาน้อยให้น้ำหลักการให้น้ำของช่วงนี้ทำไง
ก็อันนี้ผมคงเวลาเดิมตลอดครับตั้งแต่ระยะไข่ปลาตาปูมาตลอดเลยครับมีที่เราถอยน้ำเพราะว่าเราอยากรู้เรื่องหัวแล้วก็ดอกชุดหลังนะครับที่มันกำลังออกมาครับพอเราถอยปุ๊บดอกชุดหลังก็มีปัญหาทันทีเลยครับแห้งแต่ถ้าเราให้เวลาเดิมเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับเฉพาะ เวลาเดิมเนี่ยชั่วโมงครึ่งที่ให้อันนี้คือแรงดัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง บาร์ครับมันจะแรงประมาณแรงก็เดิมครับเนี่ยนะออกมาถึงนี้แล้วครับ เนี่ยถ้าเราใช้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง บาร์เนี่ยถึงเนี่ยอันนี้ยังไม่ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับเนี่ยอันนี้แค่บาร์นิดๆอันนู้นมันจะมีมาตรวัดอยู่ประจำ จะห้าเมตรแล้วครับ <laughs> ห้าเมตรแล้วครับเนี่ย
อันนี้คือวง
เนี่ยครับเนี่ย
ตัวนี้ที่เป็นหัวอันนี้เขาเรียกหัวอะไรนะ
อันนี้มันเป็นคล้ายๆกึ่งมินินะครับหัว สามจุดสี่ สามจุดห้า มิลนะฮะเนี่ยถึงนี้
เมื่อกี้น้ำมันสี่ร้อยใช่ปะหัวนี้
ใช่สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยแต่ว่าวงรอบมันรัศมีถ้าเทียบกับนู้นมันนู้นเมื่อกี้มันประมาณสี่เมตรอันนี้มันประมาณหกเมตรใช่ไหม
เนี่ยของเก่ามันอยู่ประมาณแค่นี้ครับเนี่ยอันนี้ผมเปิดประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง บาร์เนี่ยมาถึงนี้แล้วครับยังไม่ หนึ่งจุดห้า นะครับเพราะว่าหัวนี้มันจะเริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ถึงไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ครับ แต่ถ้าเราเปิดได้ขนาดนี้คือปริมาณลิตรเขาจะใกล้เคียงกับที่เขากำหนดมา
แต่คราวนี้เนี่ยที่น้อยทำสูตรนี้คือว่าทางทิศตะวันตกเนี่ยมีปัญหาเรื่อง sunburn มากกว่าเราต้องการน้ำ
ใช่แล้วผมต้องการให้น้ำทั้งแถวเนี่ย เปียกทั้งหมดทั้งแถวเลยครับคือเนี่ยระหว่างแถวเนี่ย ระยะหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรเนี่ยครับ สุดร้อยเมตรเนี่ยในทางร่องเนี่ยคือต้องมีน้ำเปียกทั้งหมดเลยโดยที่ตรงนี้ ไม่ไม่ให้มีวงครับ
ตรงนี้ไม่ได้เน้นว่างั้นใช่ไหมฮะ
แต่ว่าให้น้ำมันตรงนั้นก็คือเต็ม
เพราะว่ามันชนกับตัวเน้นอยู่แล้ว
ใช่คือให้ชนมัน
ชนกับตัวเจ็ดอยู่แล้ว
เป็นหน้ากระดานแบบยาวไปเลย
ค่ะ
คือให้มันเปียกทั้งผืนนะในหนึ่งแถวเนี่ยคือร่องเนี้ยคือเต็มร่องไปเลยครับจะวงกว้างหรือวงแคบแต่ขอให้มันเต็มร่องไปเลย <laughs> แล้วก็เน้นหัวน้ำมากให้มันอยู่ <laughs> ทางที่มันตกหน่อยครับ เพราะเคยสลับเอาหัวมินิไปไว้ก็
ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่อง sunburn ใช่ไหมทำมินิไปไว้
ใช่อันนี้คือผมผมก็ใช้
เคยสลับด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วเราไม่สามารถจะใช้หัวมินิคู่หรือใช้หัวเบอร์นี้คู่เลยก็มันไม่ได้เพราะว่าถ้าเราใช้คู่แรงดันน้ำเราก็ไม่พออีกอันนี้เราใช้ตามสถานการณ์ของระบบในแปลงที่เรามันยังไม่ smooth ดีครับ เพราะถ้าเราจะแก้ไขทั้งหมดมันก็ได้แต่ว่ามันต้องโอ้โหต้องรื้อระบบต้องอะไรอันนี้มันก็ไม่ทันกับเหตุการณ์ที่เราต้องทำงานในสวนนะครับ
และอย่างกรณีที่ดอกบานนะครับเมื่อกี้ที่น้อยว่าถ้าเกิดระยะดอกจะให้เวลาเท่ากันหมดเลย
ระยะดอกผมก็จะเพิ่มเป็นวันสองวันครับแล้วก็ให้อยู่ประมาณเวลาเดิมคือลดเต็มที่ก็เหลือหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงผมก็ค่อยๆลดอะผมเต็มที่ก็ชั่วโมงสิบชั่วโมงยี่สิบจากชั่วโมงครึ่งจริงเวลาเต็มๆต้องเป็นชั่วโมงครึ่งลดมาชั่วโมงสิบแต่ส่วนมาก ผมจะถอยเป็นเพิ่มเป็นเพิ่มเป็นวันดีกว่าฮะเว้นสองวัน แล้วก็ลดเวลาเดิมถ้าร้อนจริงๆช่วงบ่ายๆเนี่ยผมก็โชยน้ำไปสิบห้านาทีไม่เกินยี่สิบครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าอย่างที่น้อยบอกที่เมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดช่วงที่ออกดอกปกติก็น้ำปกติมาเลย
ใช่ปกติเลยฮะแต่
แต่ช่วงจะบานนี่มีห่างวันหน่อยนึง
เพิ่มวันเลยครับเพิ่มวันแต่เวลาก็จะใกล้เคียงของเดิมเลยครับเราจะไม่ได้ลดมากครับเพราะถ้าลดมากมันมันเหี่ยวเลยครับมันก้านดอกนี่เหี่ยวแบบเหี่ยวเหี่ยว
คำว่าลดลดเวลา
ลดเวลาครับ
ลดเวลามากไม่ใช่ลดมาก
เคเวลามาก
เออถ้าดอกบานเนี่ยเราจะสังเกตน้ำรอบแรกครับเราลดไปเนี่ยรอบที่สองเราจะรู้ว่าเราจะลดน้ำหรือเพิ่มวันจะง่ายละเราจะไม่ลดทีเดียววันแรกเลยเราจะลดลองลดไปแค่นี้ก่อน
อา ค่ะ อา
แล้วพอตกเย็นหรืออีกวันหนึ่งเราจะเห็นชัดละ
ดู อา
ดอกมันกลางขนาดไหนสีดอกเกสรมันสีขนาดไหนแล้วก็
ค่ะๆอะฮะ
ถ้าเราจะเพิ่มวันหรือลดเวลาน้ำเอาลงก็ได้แต่ลดเวลาน้ำไม่ไหวเพิ่มวันดีกว่า
เพิ่มวันดีกว่านะ
แต่อันนี้มันเป็นหัวกึ่งๆไงฮะมันก็ลดได้เหมือนกันลดเวลาลงไป วันเท่าเดิมลดเวลาลงไปได้
อือฮึ
คือได้แค่ชั่วโมงเดียว <laughs> ลดวันนี้ก็ไม่ได้
ลดไปได้ไม่เยอะเนาะ
ใช่ใช่
มันต้อง มันต้องคงไว้อะ
น้องคงไว้
เพิ่มวันดีกว่า
เพิ่มวันดีกว่าถ้าเราไปลดปึ้งเลยเราเจอปัญหาแน่นอนครับ
เออจริง
เพราะปีนี้บอกตรงว่าถ้าเราลดปุ๊บปัญหาเนี่ยคือใช่เราได้ดอกเต็มต้น เออดอกบานสวยแต่ว่าเรามาเสียระบบใบซีกหนึ่งซีกหนึ่งโอ้โหแบบ
ๆ อืม
<laughs> เราก็เลยเอา ไปแบบแบบทำแล้วมันทำง่ายดีกว่าโดยที่เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องใบเราเสีย
เออ
เสียเยอะอันนี้เราเสียแค่สิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเอาจริงไหมมันก็ไม่ถึงกับ เสียมากนะฮะ
อือฮึ
ถ้าเราลดมันเลยแบบให้มันแสดงอาการหรือจะต้องการให้แบบดอกมันบานสวย
อืม
เกสรต้องสีเหลือง
อย่างนั้นก็คือลดปริมาณน้ำไปแต่น้ำก็ขึ้นใบไม่ได้ด้วย
ใช่ครับแล้วความร้อนในที่มันก็คือเดี๋ยวนี้คือกลางวันเนี่ยมัน
อา
<laughs> สวิงคือปีนี้ยากกว่าปีที่แล้วเรื่องอากาศที่มันสวิงเนี่ยแต่ว่าพอเราปรับเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยผลกระทบของเรามัน
อืม
น้อยมากน้อยคือคือเนี่ยที่เห็นนะครับเป็นแค่นี้ครับ
อืม
ที่เขาแปลงเก่าๆที่มันเป็นเขาว่าระบบต้นเขาไม่มีท่อน้ำเขาไม่ดีมันก็จะแสดงอาการชัดหน่อย
อ๋อ
<laughs> มันป่วยครับแต่ถ้าเนี่ยอย่างเนี้ยมัน
ถ้าต้นมันปกตินี่มันอืม
ใช่ครับมันก็จะแสดงอาการที่เราเห็นนะเป็นเหลืองๆแล้วก็บางกิ่งมันก็จะออกอาการไหม้ไปนิดนึงนั้นเราก็พอพอรับได้
ค่ะ
<laughs> เพราะถ้าเรามาให้มันไหม้ทั้งซี่เยอะๆเงี้ยเราก็จะไปนั่งลุ้นเก็กปัญหาเรื่องยอดเขาจะมามากอะไรอีกอันนี้เราต้องการ
อา ค่ะ
อนาคตมันมาแน่นอนครับแต่เราต้องการ อย่าอย่ามาช่วงนี้
เออ อย่าให้มาช่วงนี้ <chuckles>
<laughs> ใช่ครับให้ระบบอะไรเพราะว่ามันเป็นทุเรียนแบบดอกสองชุดนะครับเนี่ยแต่อย่างเงี้ยผมต้องการแค่ดอกรุ่นของ
เออ อา
ดอกบานผมไม่สนใจเลยครับผมถึงอ่านน้ำอย่างนี้ได้ครับ
อ๋อ ใช่ ๆ ก็ ก็ ก็เนี่ยเห็นอยู่ว่าเออ
ใช่ครับเพราะทุเรียนถ้ามีสองถึงสามรุ่นผมจะดูรุ่นไหนที่มัน อยู่แล้วมันคุ้มเราต่อให้รุ่นบานเนี่ยโลสองร้อยผมก็ไม่เสียดายนะ
มันไม่เยอะเนาะ
ใช่เราไปฟิกรุ่นนี้ปุ๊บรุ่นมะเขือพวงเล็กรุ่นที่มันจะเป็นตาปูเราแห้งไหม้ไป
อืม อืม
ผมว่าสองรุ่นเนี้ยมันเป็นเงินที่เยอะกว่าครับถ้าเราเสียดายเราเสียดายสามรุ่นเนี่ยมันจะไม่ได้ดีสักรุ่นเลยมันก็จะ
<chuckles>
<laughs> บางทีถ้าไปลดน้ำเอาดอกปริมาณมะเขือพวงเล็กอากาศมันเปลี่ยนปุ๊บมะเขือเล็กสลัดร่วงละ
อา
โอ้เราต้องลดน้ำติดต่อกันสองวันแล้วเสียเวลาเราอีกครับต้องเลือกครับ
อืม
เลือกเสียดายส่วนมากดีกว่าครับ
อะฮะ
ของผมปีนี้ผมนึกว่าทุเรียนจะมีถึงสามรุ่นแต่ตอนนี้ได้เห็นชัดคือรุ่นเดียวเลยครับเนี่ย เรามองแค่รุ่นเดียวครับ
อืมใช่ค่ะมะเขือพวงเล็กเลยเนาะอา
ใช่ครับส่วนส่วนรุ่นหลังจะมาตอนไหนอันนั้นคือน่าจะเป็นผลกำไรของเราละ
ค่ะ
ตอนนี้เราตัดสินใจแล้วเรามีแค่รุ่นเดียวถือว่าโอเคนะ
อือฮึ
เราตัดสินใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีรุ่นเดียวเนี่ยเราก็พอแล้วเราไม่รู้หรอกเรื่องตลาดตลาดแตกเพราะว่าเวลามันเดี๋ยวมันจะบานอีกประมาณ
ใช่ค่ะ
สิ้นมกราถึงต้นต้นกุมภาชุดนี้มันจะบานตอนนั้นผมว่ากะว่ามันคงจะมีแค่แล้งกับลมครับมันไม่เหมือนปีที่แล้วที่ช่วงเนี้ยบานช่วงเนี้ยมันยี่สิบมกราถึงยี่สิบเอ็ด
มกรา ค่ะ
โอ้ฝนตกนะครับ
อืม เจอที่ตกผ่าดอกอะตอนนั้นน่ะ
รุ่นนี้ผมหมดเลย
อาปีนั้นเนาะ
อืม
รุ่นนั้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนผมหมดเลย
อะฮ
ครับ
บานฝนตก
ค่ะ
หางแย้ฝนตก
อา
หมดเลยครับหมดเลยรุ่นนี้เยอะมาก
ค่ะตรงกับช่วงฝนตกหมดเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ แต่พอเราข้ามไปอีกแปลงเขาไม่ตกไงติดทั้งหมดเลย <laughs> อันนี้อันนี้คือนั่นแหละคือโอ้ถ้าเราเจออย่างนั้นก็มีปัญหาแต่เรากะว่าถ้าเป็นเป็นช่วงเวลาเนี้ยปลายมกราสิ้นเดือนจนถึงต้นเดือนเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนอกจากเนี่ย
โอ้
ร้อนๆแรงๆครับกระลมเราก็เลย
อืม มันน่าจะเจอแค่ร้อนกับแล้งอะ ช่วงนั้นใช่ไหม?
แล้วก็ลุ้นครับเพราะว่าเรามีแค่รุ่นนี้ <laughs> เราก็ต้องภาวนาไว้ก่อนนะครับใช่ไหมฮะ
อืม
ฟังชายน้อยเล่าแล้วเนี่ยรู้สึกเงื่อนไขการให้น้ำที่ไปผูกกับสภาพอากาศไปผูกกับดอกไปผูกกับใบ sunburn นี่โอ้โหมันต้องคิดหลายต่อเนาะ
อืม
เพราะถ้าเราเราไปเสียดายหรือเราไม่ต้องการดอกแบบให้น้ำวงแคบใช่
อือฮึ
ดอกตาปูผมจะขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วเราก็จะได้ส่งน้ำแต่เนี่ยคือช่วงนั้นเราไม่ทำถ้าเราทำเราจะได้ดอกชุดสองมาแล้วแต่พอผมมาถอยน้ำดองดูว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าจะใบขึ้นไหมเลยครับแล้วก็มาโชยน้ำ
ค่ะ อ๋อเห็นเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ฮะ ไปมาไอ้ดอกชุดหลังล่าสุดเนี่ย ถ้าเขามาก็เท่าไหร่ก็เราถือว่ามันก็เป็นเหมือนกำไรส่วนหนึ่งคือเราเนี่ยปกติอะพอลูกใหญ่ขนาดเนี้ยเรารดน้ำนี้แทบทุกวันมันยังมีดอกเลยครับแล้วก็ติดง่ายด้วยรุ่นนั้นมาตอนไหนก็ได้ครับเพราะเราไม่มีปัญหาเรื่องการตัดและจำหน่ายครับ
อืม ค่ะ
คนตัดมาตัดยันลูกสุดท้ายของสวนครับแล้วก็หาตลาดให้
ค่ะ
เพราะเราเลยไม่มีปัญหาเรามีหน้าที่ทำไม่มีผลผลิต
ค่ะ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของของเนื้อมันได้เพราะเราต้องส่งในตลาดข้างนอกด้วยฮะลงด้วยฮะ
อืม ค่ะ
แต่ของชายน้อยนี่ทำแบบส่งได้เลยไซส์ได้ ทำทำกล่อง
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้เก่งอะไรนะเพราะว่าขี้เกียจแต่งครับ <laughs> มันก็เลยเยอะมันก็เยอะแต่เราให้น้ำที่ปริมาณที่เพียงพอแล้วก็ปุ๋ยก็ใส่ตามรอบแต่ในปริมาณน้อยครับ
เออ
อา
อันก็เราก็อยู่ได้ครับ <laughs> พอเราใช้ปุ๋ยของปีที่แล้วมาใช้มันก็เลยต้นทุนเรามันก็เป็นของปีที่แล้วซะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ
อืม
ทำระบบน้ำนี้แล้วทำง่ายขึ้น
ใช่ใช่ง่ายเลยแค่เราปรับเปลี่ยนเนี่ยแล้วก็ใจแข็งนิดนึงฮะถ้าเราไปตามเอ้ยเดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดแล้วเพิ่มเราเห็นชัดเลยทุเรียนเรา
ครับ
<laughs> ใบเราก็เสียแล้วครับ
ก็คือถ้าเกิดเป็นสวนอื่นที่เขาทำเนี่ยเขาใช้วิธีการลดน้ำเพิ่มน้ำ
ใช่ครับ
แต่ของสวนชายน้อยเนี่ยมาปรับระบบน้ำให้มัน เหมาะสมไปเลย
ใช่แล้วก็คงเวลาเดิมไปเลยครับ
คงคงเว
จริงๆอะถ้าเป็นรุ่นนี้ทั้งรุ่นมันง่ายฮะถ้ามันเป็นแบบกำกำกึ่งกึ่งแล้วเราต้องการดอกชุดหลังเนี่ยยังไงเราก็ต้องลองเสี่ยงแต่ถ้าเราเสี่ยงแล้วมันมีความเสียหายแล้วก็เราเรามองเปอร์เซ็นต์ดอกเราพอแล้วก็ยืนพื้นดอกชุดนี้ไปมันง่ายครับแล้วเราคุมเวลาน้ำ
อืม
โหแต่ดอกมาดีนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถามอย่างชายน้อยมีคนถามว่าเวลาที่ชายน้อยออกแบบระบบน้ำเนี่ย ความห่างระหว่างอย่างไอหัวที่เป็น ตัวกึ่งมินิกับตัวมินิเนี่ยแต่ไม่ห่างจากโคนแตกต่างกันนะ
ก็อันนี้มันคือเขาเขาเขาขึ้นหัวท่อไม่เท่ากันนะฮะเวลาเขาลากล่องมันก็จะ กว้างเมตรเมตรยี่สิบมั่งเมตรนึงเงี้ยฮะแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆจะเท่ากันหมดฮะคือเราจะห่างจากต้นหนึ่งเมตรแต่อันนี้มันเป็นระบบว่าต่อผ่านต้นเนี่ยฮะ แต่ถ้ามันออกมาเป็นวายเนี่ยมันจะเท่ากันเป๊ะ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 ทุกอันเลยแล้วก็มันไม่เท่ากันหมดแล้วก็มาเน้นเน้นแรงดันเน้นอะไรได้มันก็เนี่ยเราขอให้วงน้ำมันใกล้เคียงก็พอแล้วครับเพราะจะเอาเท่ากันเลยว่าห่างมาเมตรห้าสิบแล้วขึ้นหัวไม่ห้าสิบขึ้นหัวนั้นเราต้องเป๊ะตั้งแต่การลากดึงร่อง
อืม
ตัดท่ออันนี้คือมาต่อมือครับไม่ได้กะอะไรกะว่าแค่มันอยู่บนโคน
อ๋อกะดวงรอบน้ำ
ใช่ครับแล้วก็ความสูงของหัวสปริงเกอร์ครับจริงถ้าเอาสูงกว่านี้สักห้าสิบเซนมันก็คือเราไม่ต้องการให้มันออกมาห้าเมตรนะครับ <laughs> มันออกมานะถ้าเราตั้งขึ้นอีกตอนนี้หัวมันแค่ฟุตเดียวครับความยาวที่ท่อเราตัดนะแต่เราไม่รวมข้องออีกสองนิ้วข้างบนอีกสามนิ้วอย่างเงี้ยมันก็แค่สามสิบเซนนะฮะต่อไปแล้วหัวเนี่ยครับแต่ถ้าเราเอาห้าสิบเซนเลย แล้วรวมอุปกรณ์อ c เซสซอรี่เขาข้องออะไรเอียมันก็ คือเราเราเปิดแบบ max max มันก็จะมาถึงเนี่ยครับก็คือห้าเมตรเลยเพราะนั้นเราไม่ต้องการน้ำที่ห้าเมตรนะครับ <laughs> เราต้องการน้ำที่อยู่ปลายทรงพุ่มกับอยู่ในรอบทรงพุ่มเรารับได้ตรงนี้เพราะว่าปกติเราเดินหว่านแค่ตรงนี้ <laughs> เดินหว่านปุ๋ยครับเราให้น้ำแรงมันจะมีหาเนี่ยเป็นแฉะน้ำแล้วมันจะไหลเนี่ย มันจะไหลทิ้งหมดเลยครับมันจะไหลทิ้งอันนี้ผมเพราะผมเคยใช้แบบใบพัด ให้เวลานี้เลยครับหนึ่งชั่วโมงน้อยกว่านี้ตั้งครึ่งชั่วโมง สี่สิบนาทีนี่ก็ไหลไปนี่
เปลืองเนาะ
เปลืองครับแล้วคือปริมาณน้ำที่มันจะลงไปในดินมันไม่ทันลงฮะมันเชื่อมเชื่อมเชื่อมกันมันก็พากันไหลตามที่สูงที่ต่ำตามตาม <laughs> อันนี้เราไม่ต้องการเพราะว่าน้ำเราต้องการใช้สอยให้มากที่สุดเพราะเราใช้น้ำในพื้นที่ด้วยครับ
มันก็ซึมมันไม่ไหลเลย
ใช่เนี่ยคือข้อดีคือขนาดมันเป็นหัวกึ่งๆนะเนี่ย
เนาะ ใช่ค่ะ
เป็นกึ่งมินิแล้วก็กึ่งน้ำใช่แล้วที่มันได้มาคือนะชั่วโมงครึ่งอันนี้คือชั่วโมงครึ่งจริงนะครับ
มันก้ำกึ่งอะ นี่คือชั่วโมงครึ่งใช่ไหมคะนี่ชั่วโมงครึ่งไม่ไหลนะ
ใช่ชั่วโมงครึ่งเนี่ย ใช่ครับมีแต่ตรงนู้นอ่ะมันก็มีอาการนิดหน่อยแต่มันก็ไม่ไหลทิ้งอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
นั่นคือข้อดีเพราะ <laughs> ผมเคยใช้หัวมินิเหมือนกันสามร้อยลิตรรูประมาณ สองจุดห้า มิลไหลทิ้งนะครับหัวมินิอันนั้นอ่ะเป็นของยี่ห้อเดียวกันด้วยไหลนะครับเพราะว่ามันออกมาทิ้งห้าเมตร
ของ Raindrop นั้นใช่ไหมคะ
ใช่ไหลไหลครับ <laughs> ไหล
อืม
แต่อันนี้คิดดูว่าเนี่ยมันหัวรูมันก็ใหญ่กว่า แต่มันเป็นเวียงแรงน้ำสองชั้นฮะมันก็น่าจะกระจายน้ำได้ดีแล้ว
อืม ค่ะ
ขนาดว่าเป็นแรงดันที่ยังไม่ได้แบบมาตรฐานของเขานะครับแบบบาบากว่าแต่เราเริ่มที่บา ศูนย์จุดแปด บาร์ครับ
ค่ะเนาะยังได้มาขนาดนี้เนี่ยมันชนกันพอดีเลยนะ
ชนก็ถือชนพอดีครับเพราะข้างนี้มันจะแคบวงน้ำข้างนี้ประมาณสองเมตรครึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราเปิดทั้งแปลงอ่ะวงน้ำข้างนี้จะมาสองเมตร แล้วอันนี้มันก็จะประมาณสามเมตรมันก็อยู่อย่างเงี้ยครับอันนี้แล้วอันนี้เขาก็จะอยู่แค่นี้ปุ๊บ
อ่าฮะ
มันก็จะเหลือที่อันนี้คือการเปิดทั้งแปลงผมจะได้วงน้ำแค่นี้ครับ
ค่ะ
ในการเร่งเครื่องที่เท่าเดิม
ถ้าทั้งแปลงใช่ไหมคะอ่าถ้าทั้งแปลงจะได้ประมาณเมื่อจะเว้นช่วงไว้ประมาณเมตรหนึ่งเนาะ
ถ้าทั้งแปลงอันนี้คือเปิดทั้งแปลงเลย ใช่อันนั้นคือผมจะเปิดช่วงที่มันไม่มีน้ำค้างไปแล้วมันไม่มีหมอกอะไรที่มันมากเนี่ยผมเปิดอย่างนั้นได้ครับแต่ช่วงเนี้ย
อ่า ค่ะ
เราฟิกครับเพราะบางทีน้ำค้างเช้ามาแบบ หยดใบเลยครับ
โอ้
ใช่เมื่อเช้าเดินดูหยดใบเลย
ใช่หยดใบถ้ายังหยดใบอยู่ผมยังไม่เปิดอย่างนั้นครับผมยอมอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เพิ่มวันหรือลดเวลาเอาครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากมีผลกระทบอย่างอื่นด้วย
เนาะมันต้องชนกันจริงๆอะนะ ให้น้ำมันถึงอะ ครอบคลุมเลย